สำหรับการเดินทางของใหม่นะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลังจากที่เราลงมาจากแม่กำปองแล้วก็นำของไปเก็บไว้ที่บ้านเพื่อน แล้วก็นอนพักผ่อนเอาแรงก่อน เพราะว่าในระหว่างที่ขับรถลงมา แดดแรงมากๆเลยนะ จากนั้นนะคะเราก็มาเดินเล่นที่ประตูท่าแพในช่วงเย็น จากนั้นนะคะเพื่อนก็พามาเดินเล่นที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร สร้างขึ้นในรัชสมัยพญาแสนเมืองมานะคะ สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้น่าจะสร้างในปีพ.ศ. 1928 ถึง 1945 และมีการบูรณะมาหลายสมัย เป็นวัดที่เก่าแก่ราวๆ 600 กว่าปีนะคะ จากนั้นเราไปต่อกันที่คลองแม่ข่านะคะ หรือแม่น้ำข่า เป็นคลองโบราณสายหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในชัยภูมิที่พญามังรายทรงเลือกที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อ 700 กว่าปีที่แล้ว เดิมคลองนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอกที่โอบล้อมเมือง และเป็นทางระบายน้ำล้นลงสู่แม่น้ำปิง แต่จากการขยายตัวของชุมชนเมืองเมื่อ 3 ทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้น้ำในคลองเน่าเสียหนักมาก ต้นปีพ.ศ. 2560 นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ วางแผนที่จะฟื้นฟูคลองแม่ข่าโดยใช้งบประมาณ 50 ล้านบาท และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับคลองสายประวัติศาสตร์นี้นะคะ ซึ่งเป็นคลองที่สวยงามมากๆ บ้านเรือนนะคะ ประดับประดาไปด้วยไฟนะคะ เวลาที่เราเที่ยวตอนกลางคืนอะเราแบบถ่ายรูปสวยออกมาสวยมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองไปเดินเล่นเดินเที่ยวกันนะคะ มีของกินซึ่งราคาไม่ได้แพงมากนะคะ หลังจากที่เราเดินเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็รู้สึกหิวมากๆเลยค่ะ เพื่อนจะพาเราไปกินร้านสุกี้ข้างมช.นะคะ ซึ่งเป็นสุกี้ที่เข้มข้นและอร่อยมากๆ ราคาถูกด้วยนะคะ อร่อยไม่อร่อยนะ เดี๋ยวดูหน้าน้องไบร์ทเลยนะคะว่าอร่อยมาก เส้นยาวเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็เข้าไปเดินเล่นที่อ่างแก้วในมช.นะคะ แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็ขอแวะไปเดินเล่นที่ถนนนิมมานหน่อยนะ แวะเช็คอิน แวะถ่ายรูปก่อนกลับบ้านไปพักผ่อนสำหรับทริปใหญ่ในวันพรุ่งนี้กันนะคะ พรุ่งนี้คือเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะทุกคน ซึ่งตอนที่เราอยู่นิมมานเนี่ยก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะกลับไปถึงบ้านกี่โมง จะอาบน้ำเสร็จกี่โมง แล้วจะเดินทางกี่โมงนะคะ เราไว้เจอกันนะคะ สวัสดี Day 3 นะคะ เมื่อคืนใหม่ก็มาถึงบ้านก็เที่ยงคืนกว่า กว่าจะอาบน้ำนอนก็ประมาณตี 1กว่าๆนะคะ ซึ่งได้นอนไปประมาณ 2 ชั่วโมง ก็นาฬิกาก็ปลุกตอนตี 4เนาะ ใหม่ก็โอเค งัวเงียออกมาเลย อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปปลุกครอบครัวเพื่อนนะคะ โอ้โห กว่าจะลุก กว่าจะปลุกกันได้ก็แทบจะดึงออกจากที่นอนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เบ็ดเสร็จก็ออกจากบ้านประมาณเกือบๆ 6 โมงนะคะ พวกเราก็ขับรถกันมา 3 คัน มีผู้ใหญ่ 4 เด็ก 2 นะคะ ตอนแรกอะใหม่ก็ขับรถเองคนเดียว แต่แบบเพื่อนก็บอกว่า โอ๊ย ใหม่ มึงขับช้ามาก แต่ช้ามากของเขาคือเขาอะเป็นรถแบบ 350 ซีซีอะ แต่เราคือเวฟ 125 ไง เราก็บิดเป็นเกือบ 100 ตลอด แต่แบบมันสู้เขาไม่ได้หรอก เขาก็เลยให้แฟนเขามาขับแทนที่เป็นเจ้าของรถนะคะ เข้าใจอะ เจ้าของรถมันชินรถเนาะ เขาก็ขับเร็วนู่นนำหน้าไปนู่นหมดแล้ว หลังจากขับรถมาสักระยะหนึ่งเราก็ถึงแล้วนะคะ กิ่วแม่ปาน มีลานจอดรถกว้าง แล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟ แล้วก็กินข้าวเช้าเรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวเดินขึ้น อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 15 องศานะคะ การที่เรามาเดินที่กิ่วแม่ปานตรงนี้นะคะ จะต้องมีการจ่ายค่าไกด์ เป็นไกด์นำทางของทุกคนที่มานะคะ ไม่สามารถให้บุคคลทั่วไปเดินเข้าได้เลยนะ ต้องมีไกด์นำทางกับกลุ่มนั้นตลอดนะคะ ซึ่งค่าไกด์ก็อยู่ประมาณ 200 บาท แล้วก็ถ้าไปหลายคนก็หารเฉลี่ยได้เลย ถ้าไปคนเดียวอยากจะเหมาไกด์คนเดียวก็ได้เหมือนกัน หรือจะไปเขาเรียกอะไร ไปหารร่วมกับคนอื่นได้เหมือนกันค่ะ กิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีความยาวประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ คำว่ากิ่วในภาษาไทยถิ่นเหนือหมายถึงเส้นทางเล็กๆที่มีขนาดแคบ ส่วนคำว่าแม่ปานหมายถึงลำห้วยแม่ปาน กิ่วแม่ปานตั้งอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,400 เมตร เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 พฤษภาคมของทุกปี สภาพธรรมชาติแตกต่างกัน 2 ลักษณะคือ ป่าดิบเขากับทุ่งหญ้าบนสันเขานะคะ
เรามันคนแก่แล้วทุกคน เราก็จะแบบ slow life ใช้ชีวิตแบบ slow slow ทั้งๆที่คนอื่นนั้น ไปถึงนู้นแล้วจ้า โอ้โห บันไดขนาดนี้ จะได้ยังไง เหนื่อย อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบันไดไม้นะคะ คือที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะอะไรนะ ตรงบันไดปูนอะ ความสูงมันไม่เท่ากันไง แต่พอเป็นบันไดไม้อะ ความสูงมันเท่ากันทุกคน แล้วเวลาเดินอะ มันโอเคไม่เหนื่อย ดีมากทุกคน สวยมาก
ยังมีอยู่แม่ เราได้กินไหม
อุ้ย อันนี้ต้นอะไรนะคะ บลูเบอร์รี่
เราได้กิน
เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะสั้น เป็นวงรอบระยะทางประมาณ 3.2 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินประมาณ 2-3 ชั่วโมง แบ่งออกได้เป็น 4 ระยะนะคะ ช่วงแรกจะเป็นป่าดิบชื้น มีมอสและเฟิร์นขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นตามลำต้นของต้นไม้ใหญ่ ช่วงที่ 2 จะเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าเราเห็นมันตอนนี้มันจะเป็นทุ่งหญ้าที่แบบใกล้ตายนะคะ ถ้าเรามาในช่วงปลายฝนต้นหนาวอ่ะ มันก็จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวสวยๆ แต่ ก็คนที่จะมาก็จะเยอะด้วย ซึ่งถ้ามาตอนนี้อาจจะไม่สวยแต่เราได้ถ่ายรูปในมุมที่เป็นแบบ signature จะไม่มีคนมาแบบกดดันเราว่า จะเสร็จยังฉันจะถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่3จะเป็นกุหลาบพันปีสีแดงแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่ตามหน้าผา
เข้าจมูกอ่ะ
เป็นวงกว้างนะคะจำนวนมากแล้วก็มีขนาดใหญ่ ผลิดอกเบ่งบานในช่วงเดือนประมาณมกราคมถึงมีนาคมนะคะ แล้วก็ช่วงที่4ช่วงสุดท้ายก็คือจะเป็นลำห้วยแม่ปานค่ะ
3 โลแต่เป็น3 โลที่ไม่ได้เดินมานานแล้วป่ะ อะไรอ่ะ
จะหลอกใน
ไปจับมือพ่อ ไม่ต้องเอามือพ่อก่อน
แก๊งเรามาเหมือนมาแบบ
มันคนชรา
30 คน
เหมือนเป็นวัยชราประมาณ30ก็อายุ30แล้วเนาะ โอ้โห อย่าคาดหวังว่าไปภูกระดึงแล้วกูต้องไปได้ทุกที่นะ แล้วตอนขึ้นภูกระดึงคืออายุเท่าไหร่20ต้นๆตอนนี้30ต้นๆ
ระวัง
ค่ะ ดูสิ ไม่ร้อนเลย โอ้โห ทุกคน อันนี้คือเนินที่2อีกตั้ง4เนิน ต่อแต่ครับ ต่อแต่เลยครับ ต่อแต่มากๆเลยครับ โอ้ my god ทุกคน ต่อไปเราไปทางนี้ กลับมาทางนี้
ที่กิ่วแม่ปานนะคะ มีห้องน้ำไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะ มีห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำผู้พิการ เนาะ แล้วก็ความสะอาดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขับรถกันต่อไปที่ สถานที่ท่องเที่ยวต่อไป ตอนแรกคือเราปักหมุดมาที่แค่กิ่วแม่ปานนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวระหว่างทางก่อนกลับบ้าน ยาวๆเลย เพราะว่าเพื่อน คุณน้ำนะคะ แล้วก็น้องไบร์ทจะต้องเดินทางกลับวันนี้ตอน 5 โมง ซึ่งตอนที่เราออกจากกิ่วแม่ปานก็ประมาณสัก น่าจะ 11 โมงนะคะ เนาะเราก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตก แวะเที่ยวน้ำตกกันที่ วชิรธาน นะ ไม่แน่ใจว่าจำชื่อถูกไหมนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ แต่เราจะไปต่อกันที่น้ำตกแม่ยะ ซึ่งทางเข้าคือแบบเป็น ป่าไม้แบบนี้เหมือนโดนไฟไหม้มานะทุกคน เพราะว่ามันเหลือแต่โครงต้นไม้นะคะ เราไปดูกันว่าที่น้ำตกเป็นยังไงสวยไหม แล้วก็ <laughs> ในระหว่างทางอ่ะ คือแบบ ตัวใหม่อ่ะซ้อนเพื่อนใช่ปะ แล้วเราก็บอกเพื่อนว่า เธอเราอยากได้ป้ายชื่อน้ำตกอ่ะ เราก็คือผ่านมาทุกป้าย ถ่ายไม่ทันทุกป้ายเลย จนได้ป้ายนี้ทุกคน เป็นไง เห็นเนาะ ถือว่าเช็คอินน้ำตกแม่ยะนะคะ พอเรามาถึงน้ำตกนะคะ เราต้องจอดรถไว้ข้างนอกเนาะ เราก็เดินตามทางแบบนี้นะคะ ประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงที่นั่งสำหรับแบบ นั่งเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากเดิน คือเขามี วินมอเตอร์ไซค์นะคะ มารับส่งเนาะ ก็คือรอบละ 20 บาท ก็ถ้าใครไม่อยากเดินก็จ้างได้ แต่พวกเราก็เดินไหวนะ เรายังไม่แก่เนาะ เราก็เดินไหวแหละ แล้วก็เดินมาถึงจุดที่เป็นจุด ไว้นั่งชิลไว้แบบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะเดินเข้ามาเราก็ทำการสั่งอาหารเครื่องดื่มจาก ตรงหน้าทางเข้าเรียบร้อย เดี๋ยวเขาเข้ามาส่งนะคะ แล้วก็มานั่งถ่ายรูปนอนเล่นน้ำนะคะ แล้วก็นั่งกินข้าวกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ออกจากน้ำตกช่วงเวลาประมาณเกือบๆบ่ายสามนะคะ เพื่อเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไป ส่งน้ำที่ท่ารถนะ เมื่อกี้ใหม่น่าจะพูดผิดนะคะ น้ำน่าจะจองเป็นรอบรถกลับ6โมง ซึ่งตอนนี้บ่ายสามใช่ไหม ก็มีเวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมง 3ชั่วโมงนะคะ คิดว่าทันไหมทุกคน ทัน ทันแหละ เนาะน้ำก็กลับไปถึงที่บ้านทัน แต่ว่าใหม่ไม่ได้ไปส่งนะ ใหม่คือนอนตุย แต่ให้ เพื่อนเก๋ไปส่งนะคะ เอาจริงๆคือคิดว่าจะไม่มี Day 4แล้วนะทุกคน Day 4นี่คือคิดว่าแบบ ตอนนั้นคือตื่นประมาณแบบนอนเต็มที่มากอะตื่นประมาณเกือบๆเที่ยง แล้วเพื่อนก็บอกว่าอยากไปเที่ยวไหนไหม เราก็แบบ ไม่น่าไหวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรากลับบ้าน ตามรอบรถไฟตอน6โมงทีเดียวดีกว่าอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอก ไปดอยปุยไหมอะไรเงี้ย เราก็โอเค ไปก็ได้ไม่ปฏิเสธ <laughs> ก็เพื่อนก็พาไปเที่ยวดอยปุยเนาะ พาขึ้น คือเราอะมาดอยสุเทพเราก็ใช้ทางนี้เหมือนกัน แต่ว่าเรา ไปจอดแค่ดอยสุเทพไง มันดอยปุยก็คือต้องเลยดอยสุเทพไปอีกหลายกิโลเลยอะค่ะทุกคน ซึ่งบรรยากาศบนดอยคืออากาศดีนะคะ หน้าร้อนแต่อากาศอะ มันไม่ได้หนาวมาก แต่ว่ามันเย็นๆอะ อยากให้ทุกคนลองไปเหมือนกันนะ เพราะว่าไปช่วงเทศกาลอะรถมันก็เยอะ คนก็เยอะนะคะ แย่งกันกินแย่งกันใช้นะทุกคน ลองไปเที่ยวแบบ นอกเทศกาลว่าทุกคนจะได้รับ เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์แบบแปลกใหม่ ใกล้ถึงหมู่บ้านดอยปุยแล้วนะคะ เราไม่ได้ลงจากรถเลยนะทุกคน เลี้ยวเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวนออกเลย ก็คือถึงตรงนั้นก็ประมาณเกือบเกือบ 3 โมงกว่า เกือบ4 โมงอะ ทีนี้เพื่อนก็พามาเอาของนะคะ เอากระเป๋าเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า มาถึงบ้านเพื่อนก็แบบ5 โมงกว่าๆแล้วอะทุกคน คือออกจากบ้านเพื่อนอะ ประมาณ 5:20หรือ5 โมงครึ่งอะไม่รู้จำไม่ได้ประมาณเนี้ย แล้วแบบเหลือเวลาแค่ประมาณ20-30 นาทีคือแบบ บอก เก๋มันจะทันปะวะอะไรเงี้ยคือแบบ เก๋บอกทันอ่ะทันก็ทัน อันนี้ก็เพื่อนพามาในทางที่เป็นแบบเมื่อก่อนอะถ้า เรามาเชียงใหม่อะเขาใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะคะ แบบต้นไม้ใหญ่สูงแบบอยู่สองข้างทางคือสวยมากๆค่ะ มาถึงสถานีรถไฟตอน5:46นะคะ ก็ซื้อน้ำซื้อขนมแล้วก็ขึ้นรถไฟเลยค่ะทุกคน จบไปแล้วนะคะกับการเดินทางเที่ยวเชียงใหม่ 3 คืน 4 วันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องการเดินทางของใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ